สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับป้าน้องแหมแล้วเนาะในช่อง kakwaa กล้วยไทย โอ้ยป้าน้องป้ามาพออันนี้นะ อันนี้อ่ะอันอย่างคนห้องว่ะลำแกบดำนั่นน่ะที่เปิ้นเผานั่นน่ะ อัน เฒ่าแก่เปิ้นว่ามีคนมาขโมยว่ะแต่ว่าอันนี้อันนี้นี่ แต่ป้าน้องว่าสงสัยจะบ่ใช่ขโมยเพราะว่าฝนมันตกมาเป็นเดือนนี่ ฝนมันก็เลยสาดลงสาดลงเฮาก็บ่ฮู้เนาะป้าน้องอันเอาพริกมาหว่าน <laughs> เอาพริกมาหว่านพริกพริกที่มันเน่าๆนั่นนะเอาแช่ไว้เป็นอาทิตย์ละทีนี้วันนี้ก็เลยเอาออกมาหว่าน อยู่บนพุ่นนี่ หว่านบนพุ่นนี่โอ้ยหว่านนักแต่นักว่าจะได้กินได้กินว่าสงสัยร้านขายบ่ออกเห็นแล้วก็พริกใหญ่นะ <laughs> อันนี้ของหลังบ้านป้าน้องนะเจ้า หลังร้านฮะร้านป้าน้องอยู่ตรงนั้น อยู่คว่ำคลองพอดีเลย อุ้ยอันนี้กล้วยหยัง โอ้กล้วยนี่สุกแล้วหรอ เออสงสัยจะตัดได้แล้วอะกล้วยนี่กล้วยอันเท่าแก่เพิ่นปลูกป้าน้องแต่มันจิปลูกอะ <laughs> พอฮะ อันนั้นเก้าขมิ้น อ่าอันนี้ก็สบายละทีนี้จะแอปป่าปิ้งป่าอันยังก็ห้ามบ่ได้ไปขอขมิ้นบ้านกะ กะลำลาละนี่บ้านเฮามีแล้วกะลำลาบ้านน้องมีแล้วเด้อ ขมิ้นขมิ้นมีใบขมิ้นเอามาแอปป่าย่างป่าอย่างนั้นนะบ่ต้องไปขอบ้านคนอื่นละ บ้านเฮาก็มี อ่าอันนี้ต้น ต้นกระถินโอ้ยต้นกระถินมาออกนี่แหมต้นหนึ่งแล้วเหรอ อันนี้อันอย่างก็โอ้ยเหี่ยวหมดละ ต้นนั่นนะ บ่อันอย่างก็คนห้อง ไอ้ บ่ห้อยบ่ห้อยขี้นก ภาษาไทยเปิ้นฮ้องว่ามะละขี้นกไงเนาะ เออบ่ห้อยขี้นก อยู่อยู่แวดแวดบ้านเฮานี่แหละไม่ได้อยู่ไกลอะอยู่หิมหิมคลองนี่แหละ อืมจะเนี่ยแกงเข้มต้องไปได้ไปซื้ออย่างอะซื้อกะเฮ็ด <laughs> อย่างอื่นต้องซื้อของเฮามีหมดละอุ้ยยอดกฐินงามแต่งามว่าเนาะ ยอดกฐินมันมีคน เนี่ยต่ำส้มเนาะ เฮาบ่มีกู้กินคนเดียวมันก็บ่ลำอู้กฐินมันออกเหรอ ยายแต่ก่อนมีต้นเดียวนั่นนะ แต่กฐินนี่นะแต่ก่อนมีต้นเดียวอ้อมปออ้อมปล่อยกัวคนมาตัด เดี๋ยวนี้มันต้องกลัวละเพราะมันมีหลายต้นอะ เวลาจะกินก็มาเก็บเอา เวลามีก็จะใครมาเก็บให้นะเวลามีถึงจะมาเก็บ อันนี้อันป้าน้องจะมาอู้เรื่องอะไรอย่างเกาะ ตะกี้พาพอต้นไม้แล้วเนาะอู้เรื่องอันคนมาเลนี่นะเนาะ อู้เล่าขวัญสักกำก่อนคนมาเลนี่ เวลาเฮา จะว่าเนาะก็ลำบากเพราะว่าเฮามัน เฮาอะอย่างก็ เขาอายุนักละเฮาไอ้นะเขาแก่ละเฮาไอ้นะอู้ก็ไปก็บ่ถูกบ่อู้เนอะก็บ่ถูก อัน เอากล้วยมาจะเอากล้วยมาส่ง จะเอากล้วยมาขายเฮานั่นแหละ ความจริงถ้าจะเอากล้วยมาขายเฮาคำถามเขาก็จึงต้องบอกว่า กะนี่ผมเอากล้วยมาส่ง อ่าจะเอาก็ก็ถามจะนี่แหละเนาะอันนี้บอก มามาถึงกล้วยมีก็ ไอ้เขาจะไปหู้อย่างว่ามันจะมาส่งมาส่งมาขายก็มันจะมาซื้อก็ถามว่ากล้วยมีก็อีวันนะไอ้เขาก็ เออมีก็จี้ไปตั้งที่เขาขายมันเลยเออ บ่ใจบ่ใจว่ะเขาจะเอามาส่งโอ้ ก็มึงก็ยังบ่อู้มันตรงตรง ด่าไปหลายคนแล้วล่ะบอกยังบ่อู้ไปตรงๆว่า อันจะเนี่ยมันยังเนี่ยจะมาส่งก็จะมาซื้อ อันนี้ถามว่ากล้วยมีก่อกล้วยมีก่อเขาก็นึกว่าเอามาขายกล้วย เอามาซื้อกล้วยเป็นว่ามาขายกล้วย โอ้ย เป็นตุกเป็นยากเป็นลำบาก อกลำบากใจเท่าบดอกเท่าบดายเท่าบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเนาะ อันนี้อันนี้ใครฮู้ว่ามันต้นอะไรอย่าง <laughs> สงสัยจะต้นมันขี้หมูหนูนี่นี่มันขี้หนูเนี่ย เท่าแล้วก็เท่าแหมเวลาเฮาว่าเนอก็หาว่าเฮาปากเจ็บปากสวก บ่ฮู้เรื่องอันอู้บ่ม่วนก็ลูกค้าตัวก็ต้องพ่อแหละคำถามตัวถามอะไรอย่างมาตัวคิดอะไรอย่างมา เอ้ตัวก็ต้องพอแหละอันนี้บ่ ก้อยมีก็โอ้ยไผ่เอาจงเอาไผ่เอาจงเนี่ย <laughs> ผักชีฝรั่ง เป็นอย่างก้นหันหัวไผ่เอาก้นหัวแมวนั่นน่ะมันมีไผ่อะ แมวทั้งนั้นน่ะ อย่าทำอันที่ปลูกผักหรือจะเอาดินมาถมอ่ะดินก็มีตั้งบ่เดียว มาส่งกล้วย ที่เฮาอู้ถึงตะกี้นี่บ่ใช่บ่ใช่คนนี้ล่ะเฮาอู้ถึงตะกี้คนอื่น เออใช่ใช่ก็ต้อง
Dua puluh dua juga.
Dua-dua.
เฮาอู้ตะกี้นี่บะใจบะใจ เฮาที่ว่ามาส่งกล้วยซื้อกล้วยนานบะใจคนนี้เด้อคนอื่นคนตะวาคนเฒ่าอันนี้คนหนุ่ม <laughs> เอามาบาพอเปิ่นอย่างก็ เอากล้วยนี่เอากล้วยหอมมาส่งนะเจ้านะมาสักหน่อย เอากล้วยหอมมาส่งก็พอดีละกล้วยหอมมาหมดเนาะกล้วยหอมมาหมดเวลาคนมาส่งเขาก็จะได้ อ่าอย่างก็ได้บ่มละคืนนี้นึกว่าจะแบบมีกล้วยฮือบ่มแล้ว <laughs> แต่ว่าบ่มสองเครือก็หมดพอดี โอ้ยกล้วยอันเครือใหญ่เครือหลวงกล้วยเครือใหญ่เครือหลวง <laughs>
Tak boleh, tak boleh.
Dua puluh dua juga.
Ah. Eh, boleh beli nambah ekor ah ni. <laughs> Ah, sang sam tu ada sáu song sáu song. ว่าได้ซื้อเบอร์ได้ละกันนะอันนี้ยังบ่ช่างแต่เนาะ เออใส่kita timbang. Ah, ni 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 ni. Eh, saya jamai lah. Sana tak timbang eh, bungkui dah. Bungkui dah tak timbang eh.
Lima.
Lima. Elok-elok lima.
Tujuh puluh lima kan?
Ah. Ada lagi? Ha ni lah.
Hmm.
Ah, boh boh. Saya, saya bagi dia timbang lu. Berapa? Lapan. Lapan. Ah. Okey.
Sepuluh lah. Dua puluh lima.
Dua lima. Ha ni ha masak.
Okey,
Hmm.
hari.
Lepas tu hak tu buat lima belas lima belas lah. Semua lima puluh tengok semua. Tengok bah. Dua dua kali tiga. Waduh. Dua dua kali tiga. Enam enam. Eh. Enam enam.
หนึ่งห้าแปด หนึ่ง ห้าแปด สี่แปด
Lima belas.
แปดสิบสี่ หกสี่หกหนึ่งห้าหกเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่ ฮะ Apa-apa? Yang ni dua lima, lima belas, lima belas, tiga puluh, tiga puluh campur dua lima,
Lima belas, lima belas.
Lima lima.
uh, lima lima. Lima belas kak? Kong lima belas, tujuh puluh. Cukup.
Tujuh puluh lima.
Ha? Tujuh lima.
Tujuh lima ke uh, lima puluh, lima puluh dengan dua lima, tujuh lima.
Tujuh lima.
Oh, ada satu ya.
Ha, yang plastik putih ni buat tak peram nah.
Okey, tak apa, tak apa.
Hmm, mahal tahu punya harian.
Sampai alasan kan.
Oi, pandai no.
Pandai ya.
Semua elok-elok macam timang oh.
Berapa awak?
Macam timang oh. Dua kosong dua.
Dua kosong dua. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh.
Kata pandai kata. <laughs> Ya.
Berapa kali? Satu lima puluh.
Satu lima puluh, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh,
Hmm.
uh, satu, dua, tiga, empat, lima,
Dua ratus.
dua ratus,
Berapa?
dua ringgit.
Dua ringgit.
Tak, tak. Mai, abang, mai, angkat.
Ni nak tunggu kereta ni pi.
Dia tak pergi, duit tak kira lagi.
Oh. Kira duit dia dulu apa? Nak angkat tangan.
Kira.
Hmm.
Ah, satu, dua, empat, satu, tujuh, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ah, nah. Nah.
Kalau kita ini tu.
Seratus tujuh puluh empat dia nak ubah kereta. Jual pisang, beli pisang.
Okey kak, oh, jualan tengok online lah.
<laughs> Satu tujuh empat. Ya, ya.
Ni kak.
Satu tujuh empat. Apa benda?
Jeli nyok.
Oh, jeli nyong. Kasih.
Sama.
ซื้อขายกล้วยแล้วก็มาเออซื้อกล้วยนี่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  Ambil tak habis bagi dia. Ambil tak habis.
Oh.
Nampak jatuh tu. <laughs> Okey. Ha? Apa dia? Pisang mai tak ada dik oi. Hmm. Makanlah awak ni. Nak awak ni. <laughs>
Buat live.
Dia dia buat eh, buat TikTok.
Buat TikTok, YouTube.
Dia buat TikTok wai.
Okey. Turun. Mai angkat. Adik angkat.
Yang turun, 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 turun.
Hang tolong angkat. Larat tak? Oh, larat.
Turun, turun.
<laughs>
Dia kat ayah dah.
Angkat tak belakang tu. Saya ayah hang atok. Saya kita atok tak kena. Dia tak turun deh. Hang tengok dia duk makan tu. <laughs> Aduh. ลำบากเนาะมีผัวก็ได้ห้องคือมายกกล้วยที่หมาตีกว่านั่งกินในรถเนี่ยผัวมาเลก็จะนี่เจ้าเน้อมันมาใจว่าดีหมดกูคนนะมาใจว่าดีหมดกูคนมาใจว่ามันหมดกูคนนะเจ้าเปิดห้องมายกกล้วยเมียมาเลือกเรียบร้อยแล้วห้องมายกขึ้นรถมาลงติ๊กเฮ้ยใครมาเอาบกกอกยอกหัวเขาเนาะยอกหัวสักสิบเตี้ยผู้นี่อ่ะลงละลงละลงละ <laughs> ลงมาละกลัวจะลงมาก็ปะตโอ้ยเดี๋ยวก็ย่ำใส่ไม้เห็นไหมก็อันอย่างก็เกี่ยวแต่เกี่ยวอ่ะเนาะลงมาละกลัวจะลงก็ของปนยกก็จะเสี่ยงเนาะ <laughs> กลัวจะลงก็ของปนยกก็จะเสี่ยงละขอบคุณเจ้า มากดเลยกดแชร์กด subscribe ป้าน้องนะเจ้าสวัสดีเจ้าขอบคุณเจ้าบ๊ายบาย